เฮ้ยอยู่บ้านวะเนี่ย
น่าไม่อยู่มั้ง
รอดูดีดิ
เงียบว่ะไม่มีใครอ่ะ
รอ เออมาอ้าวเฮ้ย
อยู่
เฮ้ย
เป็นไงบ้าง
ป่าช้า
สบายดี
เป็นไง ไปไหนมาเนี่ย
โอ้ไปเรียนมาว่ะ
โอ้ไปเรียนทำไมวะโดดเนี่ยยิ่งโดดเลย
ไม่ได้เดี๋ยวเกรดตก
โอ้โหแค่นี้ป๊อต
ใช่ดิ
อ๋อแล้วนี่จะไปไหนเนี่ย
กลับบ้านดิ
รีบกลับบ้านไปไหนไปเที่ยวกันก่อน
โอ้ยไม่ได้ต้องกลับก่อน5 โมงอ่ะ
ใกล้ๆแค่นี้เองโห
โอ้โหใกล้อะไรวะเดี๋ยวพ่อเป็นห่วง
เออจะกลับบ้านใช่ไหมเออโชคดีโชคดีเออ
เออ พ่อครับสวัสดีครับวันนี้ผมกลับก่อน5 โมงด้วยนะครับ พ่อครับน้องก็มาเสร็จแล้วนะครับราตรีสวัสดิ์ครับ สุดตีน กับข้าวมาแล้วครับคุณพ่อครับวันนี้ผมทำเองกับมือเลยนะครับแหมคุณพ่อต้องติดใจแน่เลยครับ พ่อครับนะครับ เอานิดนึงครับ นี่ กินผักด้วยครับแหมครับ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
ก้อง ถึงพ่อไม่ได้อยู่กับเราแล้ว แต่ก้องก็ต้องเข้มแข็ง และยิ้มอย่างนี้ตลอดไปนะ เพื่อพ่อ จะได้ยิ้มไปกับเราด้วย
ครับพี่
เพลงที่เธอกำลังได้ยินอยู่ โปรดฟังดูให้ดี
และเมื่อไร ที่พบใครเศร้าใจ อยู่ ฝากเพลงนี้ให้เขาฟัง สักที
ให้เพลงเพลงนี้เป็นดังเหมือนกับ ตัวแทนจากใจของเราที่จะบอกเขา